สวัสดีตอนเย็นครับ กับล็อกกล้องลงล่างติดกับขาตั้งกล้องนะ ใช้ไมค์ลอย ใช้รีโมทควบคุมการปิดเปิด กล้อง จังหวัดลำพูน แถวนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับ ถ่ายแบบนี้ไม่ต้องตัดต่อถ่ายเสร็จก็สามารถโพสต์ได้เลยครับเพื่อนๆ เทคนิคแบบบ้านๆ เพื่อนก็ทำได้ครับ ถ่ายแบบกับกล้องลงล่างนะติดกับขาตั้งกล้อง ใช้ไมค์ลอยใช้รีโมทควบคุม จังหวัดลำพูนครับ จังหวัดลำพูน บายบายสวัสดีครับ